ต่อเรื่องฮะยังเหลืออีก6รอบนะวัยรุ่นตอนนี้ ยังไงครับ Y คูณ10ไปที่300บาทเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยแล้วจังหวะนี้คูณ11เข้าไปที่825บาทครับแล้วคูณ12กับ A เข้าไปที่480บาทอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเด้งอีกครั้งครับเพื่อนๆ เอาว่ามารัวๆมาแบบไม่หยุดยั้งครับผม กราบสวัสดีพลพรรคนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ channel เฮียเฟียเฮียแฟร์พารวย channel อีกแล้วเช่นเคยวัยรุ่นวันนี้เราอยู่กับเกม Heist Stakes นะฮะเงินจากการปล้นเกมของค่าย PG นั่นเองวัยรุ่น มาวันนี้เฮียมาในงบทุนน้อยอีกแล้ว 1,000 บาทวายเข้ายังไงครับเปลี่ยนแถวมาจังหวะนี้32 บาท 50ครับ
ドア終わります。バイバイ。
โอ้โห ยาวๆกันไปในช่วงเวลา 7:30 ครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงสัญลักษณ์ A มาแล้ว4 บาทนะฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกท่านเดี๋ยวรู้จักเลยนะฮะ วันนี้เฮียมาในงบทุนน้อยอีกแล้วเดี๋ยวสร้างกำไรไปด้วยกันนะวัยรุ่นมาดูกันว่ายังไงวันนี้ K มาแล้วฮะ30 บาทเพื่อนๆยังไงต่อไหมกระเป๋าเงินมาอีก5 บาทครับผม scatter ต้องเข้า3นะเกมนี้มา K มา5 บาทครับ ถ้าไม่งั้นไม่ได้หมุนฟรีต้องแบบนี้ครับมาแล้วพูดถึงก็มาเลยฮะ10 รอบครับวัยรุ่นเดี๋ยวรู้จักเฮียแฟร์เลยนะฮะจัดไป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 10 รอบมาดูกันมาดูกันวัยรุ่นยังไงยังไงหมุนไปก่อนครับ Y เปลี่ยนสัญลักษณ์เข้าไปครับจังหวะนี้ยังไง J และ Y 7 บาท 50ครับผมได้อยู่แล้ว Y กับ A มาอีกคูณ2เข้าไป40 บาทครับผม Y กับ Q ยังไงเข้าไปอีก22 บาท 50ครับแล้ว Y K คูณ4เข้าไปอีก80 บาทครับเอามารัวๆครับมารัวๆจบไปที่150 บาทยังเหลืออีก8 รอบครับวัยรุ่น Y เปลี่ยนสัญลักษณ์ครับ combo กับ K ไปที่62 บาท 50ครับดันขึ้นไปที่คูณ6ครับตอนนี้เพื่อนๆ เอาเดี๋ยวรู้จักเลยนะฮะเดี๋ยวรู้จักเลยยังไง Y เป็นสัญลักษณ์คูณ6เข้าไปที่75 บาทครับโอ้โหเอา Y เข้าไปคูณ7เข้าไปที่280 บาทอีก1ครั้งแล้ว Y คูณ8เข้าไปที่320ครับผม โอ้โหรัวๆคูณ9เข้าไปอีก135 บาทครับโอ้ เงินรางวัลก้อนโตเด้งเลยนะครับเดี๋ยวมาดูยอดรวมทั้งหมดนะฮะ มาแบบรัวๆนะฮะ ว้าวฉันกักแต่ตัวไม่ได้กักใจเป็นไงล่ะ super mega ที่810 บาทครับผม เอาเรื่องฮะยังเหลืออีก6รอบนะวัยรุ่นตอนนี้ ยังไงครับ Y คูณ10ไปที่300บาทเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยแล้วจังหวะนี้คูณ11เข้าไปที่825บาทครับแล้วคูณ12กับ A เข้าไปที่480บาทอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเด้งอีกครั้งครับเพื่อนๆ เอาว่ามารัวๆมาแบบไม่หยุดยั้งครับผม มาแบบไม่หยุดยั้ง super mega ที่ 1,605 บาทนะฮะวัยรุ่นเอาเรื่องจากทุน 1,000 บาทนะฮะตอนนี้ บวกขึ้นมาเกือบ 3,000 แล้ววัยรุ่น ยังเหลือรอบ free spin อยู่ Y เปลี่ยนสัญลักษณ์ไปยังไงโอ้โหไม่เข้าเฉยเลย แล้วเหลืออีก1รอบสุดท้ายครับผม1รอบสุดท้ายโอ้จบไปดื้อๆนะฮะมาดูยอดรวมทั้งหมดวันนี้ 2,627 บาทนะฮะวัยรุ่น จากทุน 1,000 บาทนะฮะ บวกขึ้นมาอีกพอสมควรเลยนะฮะแต่เฮียว่าคิดว่า จะขออีกนิดนึงให้ตัวเลขมันครบ4แล้วนะให้ตัวเลขมันครบ4แล้วเราค่อยเลิกดีกว่าไหมวัยรุ่น ต้องอย่างนั้นเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ เราต้องเล่นอย่างมีสติเราต้องเล่นอย่างใจเย็นฮะเดี๋ยวเฮียจะ ค่อยๆพาทุกคนไปกันต่อนะฮะจาก 3,600 นะวัยรุ่น ไปสัญลักษณ์ J มา3บาท ต่อไหมสัญลักษณ์ Q มาอีก3บาทครับผม ยังไงโอ้โหรวมเป็น6บาทนะฮะจะเกลือหรือเปล่า scatter มาอีก2ครับจังหวะนี้ขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่งมาให้ลุ้นอีกแล้วนะฮะมาให้ลุ้นดื้อๆสงสัยจะว่าวแน่นอนเลย ยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยว่าวอีกแล้วนะฮะไม่เข้าไม่เป็นไรขอปรับ bet ขึ้นไปที่ bet 20แล้วกันวัยรุ่น ปรับ bet ขึ้นไปสัญลักษณ์ J มาแล้วครับ5บาทครับผม แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อดีหมุนต่อดีครับอย่าไปรอนะฮะ ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นอย่าหัวร้อนวัยรุ่นใจเย็นใจเย็น อย่าหัวร้อนนะค่อยๆหมุนไป Scatter มาอีก2ครับได้ลุ้นอีกครับจังหวะนี้ กระเป๋าเงิน combo ไปยังได้ลุ้น scatter Q ต้องมาแล้วจังหวะนี้ไม่ Q ก็ scatter ครับยังไง เรียบร้อยครับแบบนี้ scatter มาอีกครั้งครับ ได้หมุนฟรีอีก10รอบครับ มาเงินจากการปล้น Heist Stakes เปลี่ยนสัญลักษณ์ Y ครับโอ้โหไม่เข้านะฮะไม่เป็นไรหมุนไปต่อครับ ยังเหลืออีกหลายรอบอยู่นะฮะ Y มาแล้วเปลี่ยนสัญลักษณ์ไปจังหวะนี้140บาทครับ combo กับ J และ K ไปนะฮะแล้ว Y กับ A มาอีกครับจังหวะนี้คูณ2ไป640บาทไม่พอคูณ3เข้าไปอีก45บาทครับเพื่อนๆโอ้ยคูณ4เข้าไปอีก160บาทครับโอ้โหรัวๆครับรัวๆเงินรางวัลก้อนโตเด้งอีก1ครั้งครับเพื่อนๆโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยยังไงยอดรวมยังไง จัดไปดีจัดไปดียอดรวมเท่าไหร่วันนี้เงินรางวัล mega ที่985บาทครับแล้วยังเหลืออีก5รอบ J มาคูณ5ไปอีก40บาทครับ ยังไม่หมด Q มาคูณ6ไปที่36บาทโอ้รวมเป็น76บาทครับผม ยังไง Y เป็นสัญลักษณ์ไป โอ้หายไปแล้วอีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหมยังไงก่อนจะทิ้งทวนเอาหน่อยไหม ตอนนี้ขึ้นมาที่ 4,500 แล้ว Q มาคูณ7เข้าไปที่56บาทครับผมโอ้โห จบไปแล้วครับมาดูยอดรวมทั้งหมดนะฮะ scatter ครั้งนี้ 1,117 บาทนะฮะจากทุน 1,000 บาทวันนี้ เราก็บวกขึ้นมาประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,600 บาทถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้เฮียแฟร์ด้วยแล้วพบกันใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ